นะครับท้องถิ่นทุกแห่งทุกที่ท้องถิ่นท้องที่ได้บูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับในการที่จะดูแลชุมชนของเรานะครับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับเขตเราอาจจะน้อยหน่อยนะครับก็เขตโซนในก็จะมีปริมาณที่มากนะครับแถวบ้านพึ่งแถว โพตากนะครับแล้วก็แถวหนองญาติโซนนั้นก็จะได้รับผลกระทบเรื่องของอุทกภัยมีปริมาณที่มากพอสมควรนะครับสำหรับ พื้นที่ของเราก็มีปริมาณน้อยนะครับก็ต้อง ถึงแม้ปริมาณน้อยแต่ว่าก็ด้วยความที่ทำหน้าที่ของแต่ละแห่งนะครับผมเองก็ได้พูดกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ทางท่านนายกทุกแห่งนะครับในโอกาสที่ได้เข้าประชุมร่วมกันนะครับก็บอกให้ท่านได้ทราบว่าท้องถิ่นท้องที่ที่นี่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นผลิตกำลังร่วมกันในการแก้ไขปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหาความเร่งด่วนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ